สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้วนะคะ ที่เราจะเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง และสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าไปร่วมกัน หลายครั้งในชีวิตของเรามีสิ่งที่เราต้องเผชิญอยู่ทุกรูปแบบ และหลายครั้งที่เรามองไม่เห็นหนทางที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้น และหลายครั้งที่เราไม่รู้ว่าจะหันไปพึ่งพาใครได้ แต่อย่าลืมนะคะว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราเสมอ ทรงเป็นความช่วยเหลืออยู่เมื่อยามยาก เราจึงไม่ต้องกังวลใจในสิ่งใด ขอเพียงแต่ร้องทูลพระองค์ เพราะว่าเมื่อผู้ชอบธรรมร้องทูลพระเจ้าทรงสดับ และทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้นนะคะ วันที่ห้า ข้าพเจ้าจะไม่กลัว ในพระธรรมสดุดีบทที่สามข้อที่ห้าและข้อที่หกได้กล่าวไว้ว่าข้าพเจ้านอนลงและหลับอย่างปลอดภัย ข้าพเจ้าได้ตื่นขึ้น เพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้ค้ำชูข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่ถูกคุกคาม หรือต้องหวาดกลัว เพราะคนนับหมื่นที่ตั้งตัวพวกเขาขึ้นมาเพื่อต่อสู้ข้าพเจ้าอยู่รอบด้าน ความกลัวเป็นหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่คนต้องเผชิญ อีกครั้งที่พระวจนะคำของพระเจ้าได้หนุนใจพวกเราซ้ำแล้วซ้ำอีกว่า อย่ากลัว หนึ่งในเหตุผลที่สำคัญว่าพวกเราไม่จำเป็นที่จะต้องกลัว คือพระเจ้าทรงอยู่กับพวกเรา พระองค์จะไม่มีวันทำให้พวกเราต้องผิดหวัง หรือทรงทอดทิ้งพวกเราเลย อยู่ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบเอ็ดข้อที่แปด เหมือนอย่างที่พระองค์รับรองผ่านพระธรรมสดุดีของดาวิด พระเจ้าทรงรับรองพวกเรา ดังนั้นพวกเราสามารถพูดอย่างที่ดาวิดพูดได้ว่าข้าพเจ้าจะไม่กลัว คุณสามารถจินตนาการได้ไหมว่าในชีวิตของคุณไม่มีความกลัวอยู่เลย ข้าพเจ้าได้พบว่าตัวของข้าพเจ้าเองนั้นได้ตอบสนองกับความกลัวบ่อยครั้ง มากกว่าที่ข้าพเจ้าปรารถนาจะทำเสียอีก และบางทีอาจจะเป็นเหมือนอย่างคุณ ข้าพเจ้ากำลังเรียนรู้ในพระวจนะคำของพระเจ้า และอธิษฐานเกี่ยวกับพื้นที่นี้ในชีวิตของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ในความเชื่อ และไม่อนุญาตให้ความกลัวได้เข้ามาขโมยสันติสุขของข้าพเจ้าไป ความกลัวนำมาซึ่งความทุกข์ทรมาน อยู่ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบแปด และพระเจ้าไม่ต้องการให้พวกเรานั้นต้องทนทุกข์ พระองค์ทรงส่งพระเยซูคริสต์มายังโลกนี้ เพื่อที่พวกเราสามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตที่บริบูรณ์ และมีความสุขกับมัน อยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบ ครั้งหนึ่งข้าพเจ้าได้มีชีวิตอยู่ด้วยความกลัวอย่างมาก ตลอดเวลาข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้รับการช่วยกู้ออกจากพวกมันเกือบทั้งหมด แต่ข้าพเจ้าต้องการชัยชนะทั้งหมดในเรื่องนี้ และข้าพเจ้าเชื่อว่าคุณก็ต้องการเช่นเดียวกัน อย่าสิ้นหวัง พระเจ้าทรงช่วยกู้พวกเราจากบรรดาศัตรูของพวกเราทีละเล็กทีละน้อย อยู่ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่เจ็ดข้อที่สิบสอง ในทุกวันคุณสามารถดีขึ้นเรื่อยๆ และดีขึ้นในทุกๆด้าน เดินหน้าต่อไป และจำไว้ว่าพระเจ้าทรงรับรองคุณ และคุณสามารถวางใจในพระองค์ คำอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดา ลูกวางใจในพระองค์ และลูกเชื่อว่าพระองค์รับรองลูก ทำงานในลูก และช่วยปลดปล่อยลูกจากความกลัวทั้งสิ้นของลูก ลูกจะไม่กลัว เพราะลูกเชื่อว่าพระองค์ทรงอยู่กับลูก ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังร่วมกัน พระเจ้าไม่ได้ทรงสัญญาว่าพวกเราทุกคนจะไม่ต้องเผชิญกับปัญหาความยากลำบาก หรือโดนคนโจมตี แต่พระเจ้าทรงให้ความมั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงอยู่กับเรา ไม่ทอดทิ้งเรา ช่วยกู้เรา และจะนำเราไปให้ถึงจุดหมายที่พระองค์ทรงปรารถนาให้เราไปถึง แต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคในการเดินกับพระองค์คือความกลัวที่อยู่ในเรา เราสามารถที่จะเอาชนะกับมันได้ ถ้าเราเชื่อและวางใจในพระเจ้า และเราสามารถประกาศออกมาด้วยคำพูดของเราในทุกๆวันนะคะ เหมือนอย่างที่ดาวิดทำก็คือ ข้าพเจ้าจะไม่กลัว ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบแปดข้อที่ยี่สิบเอ็ดได้กล่าวไว้ว่า ความตายและชีวิตนั้นอยู่ที่ฤทธิ์อำนาจของลิ้น และคนเหล่านั้นที่รักมัน และทำตามความต้องการของมัน ก็จะกินผลของมัน และจะรับผลที่ตามมาของถ้อยคำของพวกเขา ดังนั้นถ้าเราใช้ลิ้นของเราในสิ่งที่เหมาะสม และถูกต้องมันจะเกิดผลดีกับชีวิตของเรา ให้เราประกาศร่วมกันนะคะว่า ข้าพเจ้าจะไม่กลัว ชโลมค่ะ